หลังจากที่ Hoyoverse ตัดสินใจทำการใหญ่อย่างการแจกตัวละคร ห้า ดาว rate up แบบฟรีๆเนี่ยเป็นการตัดสินใจที่บ้ามาก ในเชิงธุรกิจนี้มันก็ไม่ดีแน่นอน เพราะว่ายอดเปิดมันจะไม่ได้ตามที่ควรจะได้ แต่หากคิดในมุมมองผู้เล่นแล้วนี่ถือเป็นการซื้อใจอย่างหนึ่ง ผมมองว่าเขาลงทุนแบบนี้เผื่อในอนาคตอาจจะมีผู้เล่นมาเล่นเกมนี้เพราะว่าแจกตัวละคร ห้า ดาวฟรีก็เป็นได้ แต่ว่าเกมพี่เนี่ย ไม่พูดดีกว่า ผมเลยมองว่ามันก็ไม่ได้เป็นการพลีชีพตู้นี้ซะทีเดียว แต่เหมือนว่าเป็นการคืนกำไรให้กับผู้เล่นบ้างเท่านั้นเอง และถ้าหากทำแบบนี้ต่อไป หากเกมนี้ได้รางวัล Best Game Mobile อีก เราผู้เล่นก็ต่างคาดหวังว่าอาจจะมีการแจกตัวละครอีกในอนาคต แต่ว่าวันนี้คลิปนี้จะไม่ได้มาวิเคราะห์ Business Model หรือเทคนิคทางการตลาดใดๆทั้งนั้น แต่วันนี้เราอยู่กับคู่มือการเล่นด็อกเตอร์อัตราส่วน <coughs> หรืออีกชื่อหนึ่ง คู่มือการเล่น Doctor Ratio ฉบับสมบูรณ์กันดีกว่า เราไปดูกันดีกว่าว่าตัวละครนี้จะมีวิธีปั้นยังไงเล่นยังไง แล้วก็จัดทีมยังไง ก่อนจะไปรู้แนวทางการปั้นเราต้องมารู้จัก kit แล้วก็ trait ของตัวละครนี้กันก่อน การโจมตีปกติก็คือการตีปกตินั่นแหละ ซึ่งมันไม่ได้ใช้นะครับผมไม่ต้องอัพ และต่อมาคือ skill อันนี้ก็เหมือนจะไม่มีอะไรมากเหมือนกัน การทำงานคือสร้าง damage ใส่มอนหนึ่งตัว แต่มันหมดเพียงแค่นั้น ซึ่งการใช้ skill จะไป trigger buff หนึ่งของตัว talent นะครับผม เมื่อเราปล่อย skill จะมีเลขเปอร์เซ็นต์บอก ซึ่งเลขเหล่านี้จะมี base อยู่ที่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์และถูกนับบวกเข้าไป ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ตามจำนวน debuff บนหัวมอน buff ละ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์และเมื่อ talent ทำการ trigger จากการใช้ skill เนี่ย Doctor Ratio จะทำการเขวี้ยงช็อคที่ถือเป็นการโจมตีต่อเนื่องใส่มอนหนึ่งตัวแบบลากหัวคมๆกันเลย นี่ถือเป็น key damage ของตัวละครนี้เลยก็ว่าได้ และสุดท้าย ulti จะเรียกเสาลงมาล้มทับใส่มอนและได้ stack มา สอง อัน เมื่อเพื่อนร่วมทีมทำการโจมตี Doctor Ratio จะทำการโจมตีต่อเนื่องเสริมเข้าไปด้วยหรือก็คือการขว้างช็อคนั่นแหละ แต่จะมีผลกับเป้าหมายล่าสุดที่ใช้ ulti ใส่เท่านั้นนะและ major trait แต่ละอันก็นับว่าตึงเปรี๊ยะมากมาดูที่ trait เม็ดแรก trait เม็ดแรกคือเมื่อเราทำการใช้ skill ใส่มอนเนี่ยต่อหนึ่ง debuff Doctor Ratio จะได้ crit rate สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์และ crit damage อีก ห้าเปอร์เซ็นต์ stack ได้ หก ครั้ง ผมคิดมาให้แล้ว ซึ่งเมื่อเก็บเต็มเราก็จะได้ crit rate สิบห้าเปอร์เซ็นต์และ crit damage สามสิบเปอร์เซ็นต์ซึ่งเท่ากับประมาณ สิบ substat ซึ่งบอกเลยว่าของโคตรดี ต่อมาคือ trait เอ โฟร์ เมื่อใช้ skill จะมีโอกาสแปะ debuff ลดต้านทานสถานะให้มอนอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์เป็นเวลา สอง turn trait เม็ดนี้ดูเหมือนจะไม่มีประโยชน์สักเท่าไหร่ แต่ว่าที่จริงแล้วมันดีมาก ตัวอย่างเช่นเมื่อเราเอาไปเล่นในซิม เมื่อเจอมอนที่ติดแช่แข็งยาก เราสามารถทำให้มอนนั้นติดแช่แข็งได้ง่ายขึ้นด้วย แต่ก็ไม่ต้องไปขยันหาอัตราการสร้างสถานะนะ มันไม่ได้ซีเรียสขนาดนั้น และเม็ดสุดท้ายคือ trait เอ หก การทำงานคือเมื่อเราทำการโจมตีใส่มอนที่มี debuff สามอันขึ้นไปเนี่ย Doctor Ratio จะสร้าง damage เพิ่มขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์สูงสุด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ซึ่งเทียบเท่ากับลูกแก้ว damage ห้าหนึ่งลูกเลยทีเดียว ซึ่งพอผมมานั่งดูคลิปผมก็นึกในใจว่า cri ก็ปั้นง่ายโบนัส damage ก็เยอะ ตัวละครควรจะขาด เอ ที เค แน่ๆ แต่ผิดคาด ตัวมาในแง่ของการปั้นเนี่ยมันโคตรจะ perfect สมกับเป็น Professor of โหลยถ้วย
King of the หลอยทอย
พวก trait เม็ดเล็กๆ ก็มีบวก เอ ที เค crit rate แล้วก็ def ให้อีกนิดหน่อย ไม่นิดมากอาย เออวะรวมจะได้ เอ ที เค ทั้งหมด ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ crit rate สิบสองเปอร์เซ็นต์และ def อีก สิบสองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ซึ่งไม่รู้ว่าให้มาทำไมเหมือนกันตรงนี้ แต่แบบ มันจะปั้นง่ายไปไหนวะเนี่ย ดังนั้นผมจะสรุป Trace Priority ให้ก็คือ Talent Skill กับ Ulti อัพควบคู่กันไปเลย แล้วก็ลงท้ายด้วย Basic Attack ซึ่งจะอัพหรือไม่อัพก็ได้ไม่ได้ใช้อยู่ดี หัวข้อถัดมาคือหัวข้อยอดฮิตที่ผมโดนถามทุกวันนั่นก็คือใส่ relic อะไรดี สิ่งที่น่าเศร้าสำหรับตัวละครนี้คือเซตสี่คุ้มๆเนี่ยมันไม่ค่อยมี แต่ก็จะสามารถใส่เซตสี่จิตภาพได้ ผลของเซตนี้คือเมื่อโจมตีใส่ศัตรูที่ติด debuff เนี่ยเราจะได้crit rate สิบเปอร์เซ็นต์แต่ยัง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 ไม่หมด ถ้ามอนติดสถานะกักขังด้วยเนี่ยเราก็จะได้crit damage มาอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์แต่มันก็จะดูใช้ยากไปหน่อย แต่ถ้าเล่นกับทีม mono จิตภาพเนี่ยก็จะไม่มีปัญหาเรื่องนี้เลย แต่ที่ผมแนะนำจริงๆ คือการใส่ยำไปก่อน damage มันจะไม่ห่างกันสักเท่าไหร่ไม่ว่าจะเป็นยำ speed ยำ เอ ที เค ยำ เอ ที เค ยำจิตภาพยำจิตภาพยำตีต่อเนื่องหรือยำอะไรก็ได้ที่เรามีขึ้นอยู่กับ substat ของเราเลย และเซตประดับที่ผมแนะนำนั้นก็คือเซตโลกแปดเกรมอดซึ่งจะดีที่สุด หรือว่าถ้าเกิดว่าใครฟาร์มเซตโลกหกไว้ หรือว่ามีเซตโลกสามดีๆก็สามารถใช้ได้เหมือนกัน ขึ้นอยู่กับว่า substat อันไหนดีกว่า ก็สามารถใช้นั้นได้เลย damage ไม่ต่างกัน ส่วน main stat ที่เราโฟกัสก็คือเสื้อเป็น crit damage หรือ crit rate ขึ้นอยู่กับตัวของ balance ของเราว่าขาดอะไร รองเท้าเป็น เอ ที เค หรือเป็น speed สร้อยเป็น อี อาร์ หรือว่า เอ ที เค ก็ได้ ลูกแก้วบังคับเป็นโบนัสจิตภาพเท่านั้น แต่ถ้าเอาไปเล่นกับมอนที่แพ้ควอนตัมเนี่ยเราสามารถใส่เซตควอนตัมก็ได้นะ ถ้าคุณมีเหลือกันนะนะ บอกตามตรงไอ relic เซตเนี้ยมันใช้ได้กับตัว damage แทบทุกตัวนั่นแหละ ผมบอกว่ามันสามารถใช้ได้ก็จริง แต่ก็ไม่ใช่ว่าจะให้คุณไปฟาร์มเซตควอนตัมแล้วก็มาใส่ให้ Doctor Ratio ซึ่งก็อย่า try hard ขนาดนั้น ออกมาจากบอร์ดนั้นบ้างดีกว่า เพราะว่าอีกเซตหนึ่งมันก็ ไม่ค่อยได้ใช้เท่าไหร่นะ แต่ผมจะมี goal ไว้ให้ก็คือพยายามทำ crit balance ที่รวม buff แล้วเนี่ยให้ได้สักประมาณ หนึ่ง ต่อ สอง และ speed ก็ทำไว้สัก ร้อยสามสิบสี่ ก็พอตามมาตรฐานปกติเลย แต่ก็สามารถเร็วกว่านี้ได้ แต่ผมไม่เชียร์ให้ทำเกิน ร้อยห้าสิบ สักเท่าไหร่ ซึ่งการทำ speed เยอะเกินไปเนี่ยมันอาจจะทำให้ damage ของเราดู drop ลง ต่อมาหัวข้อ Light Cone Doctor Ratio เป็นอีกหนึ่งตัวละครที่โชคดีที่มี แอล ซี แบบ เอฟ ทู พี ให้ใช้เยอะมาก มาดูสิ่งที่ แอล ซี แต่ละชิ้น offer ให้ซึ่งผมหยิบคัดมาแต่ชิ้นคุณภาพเท่านั้นนะครับผม อันดับแรกคือ แอล ซี ประจำตัวซึ่งของมันแน่อยู่แล้ว นี่จะเป็น Best in Slot สำหรับ Doctor Ratio เรามาดูกันว่าทำไม สิ่งที่ แอล ซี นี้ให้คือ Base Status ที่สูงเพราะว่าเป็น แอล ซี ห้า ดาว และ perk ของ แอล ซี ก็ยังให้อีกเมื่อทำการสวมใส่จะได้ crit damage อีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์และบวกอีก แปดเปอร์เซ็นต์ถ้าโจมตีใส่มอนที่ติด debuff สาม Effect stack ได้ทั้งหมด สาม ครั้งรวมเป็น ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์และเมื่อใช้ ulti จะได้รับ buff ที่ทำให้สร้าง damage แรงขึ้นอีก สามสิบหกเปอร์เซ็นต์และโจมตีต่อเนื่องจะเพิกเฉย def ของมอนอีก ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ซึ่งถือเป็น best in slot ของแท้เลยแบบของแท้เลย ต่อมาคือ แอล ซี Herta สิ่งที่ แอล ซี นี้ offer ให้อันดับหนึ่งเลยก็คือมันหาง่ายมาก ขัดก็ง่ายด้วย สอง คือได้crit rate ฟรีๆ สิบหกเปอร์เซ็นต์เมื่อสวมใส่ที่ขัด ห้า และเมื่อเอาชนะมอนจะได้ เอ ที เค เพิ่มขึ้นอีก สี่สิบ สิบเปอร์เซ็นต์แต่ข้อเสียมันก็มีคือมันมีตัวละครที่ใช้ แอล ซี นี้เยอะมากๆ ยังไงก็แย่งกันใช้แบบฉ่ำๆแน่นอน ต่อมาคือ Swordplay สิ่งที่ แอล ซี นี้ offer ให้กับเราคือมันสามารถใช้งานง่าย แล้วก็แรงมากๆด้วย แต่ข้อเสียก็มีเหมือนกันคือมันเก็บ stack ช้าแต่ถ้าเกิดว่าคุณมี อี สอง เนี่ยมันก็จะไม่มีปัญหานี้ขึ้นมาทันที และแถมยังดีกว่า แอล ซี Herta ซะด้วยซ้ำแต่ถ้าเราเปลี่ยนมอนตีบ่อยๆเนี่ยผมก็จะไม่แนะนำเลย แต่ถ้าคุณมี อี สอง มันก็จะไม่เป็นไรไง ส่วน แอล ซี อื่นก็ใช้ได้เหมือนกัน ใครมีไหนก็ใช้นั้นได้เลย ผมทำตารางไว้แล้วสามารถแคปไปใช้อ้างอิงได้เลยนะครับ ให้เวลาแคปสามวิ หัวข้อต่อมาคือ Eidolon ก่อนจะไปฟังว่า Eidolon ไหนทำงานยังไงเนี่ยต้องขอชม Hoyoverse มาก่อนเลยว่าเพราะภาคหลังนี้เขาออกตัวละครที่เก่งตั้งแต่ อี ศูนย์ มาทำให้ Low Spender หรือ เอฟ ทู พี นั้นสามารถอยู่ได้ ดังนั้นก็น่าจะเดากันได้ว่าผมไม่แนะนำให้เปิดเลยแม้แต่ E เดียว แต่ถ้าอวยหรือว่าเป็นวานเนี่ยก็มาดูกันว่า Doctor Ratio มี Eidolon ไหนบ้างที่ดูดี อี หนึ่ง การทำงานของ E นี้คือจะขยาย maximum stack ของ summation มากขึ้นอีก สี่ ขั้น ซึ่งสิ่งที่เราจะได้ก็คือ crit rate อีก สิบเปอร์เซ็นต์และ crit damage อีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์และเมื่อเข้าสู่การต่อสู้จะได้ stack summation ทันทีเลย สี่ ขั้น E นี้ถือว่าดีใช้ได้ อี สอง คือเมื่อการปาช็อคของ Doctor Ratio โดนมอนจะมี damage แถมมาอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ของ เอ ที เค ต่อ หนึ่ง debuff ที่มอนมีสูงสุด สี่ debuff หรือสรุปง่ายๆคือการโจมตีต่อเนื่องเนี่ยจะมี damage แถมขึ้นมาอีก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ถ้ามองโดยภาพรวมแล้วถือเป็น E ที่ดีทำให้ แอล ซี Swordplay Trigger Buff ได้ง่ายมากขึ้น แต่ถ้าเกิดว่าบางคนเขามี อี สอง เนี่ยเขาคงจะมี แอล ซี ประจำตัวกันไปหมดแล้วละมั้ง อี สาม คือจะบวก level ulti สอง level และ Basic Attack หนึ่ง level อันนี้ทางผ่านชัวร์ๆข้ามได้เลย อี สี่ คือเมื่อปาช็อคจะได้พลังงานเพิ่มเติม สิบห้า หน่วย ซึ่งการปาช็อคปกติจะได้พลังงานอยู่แล้ว ห้า หน่วย E นี้จะช่วยให้การบวกพลังงานของ Doctor Ratio นั้น smooth มากขึ้น การที่มี E นี้ช่วยให้ Doctor Ratio สามารถวน ulti ได้ทุกๆ สอง turn ถ้ากด skill ทุกรอบถือเป็น E ที่ peak ที่สุดแล้วสำหรับผมเพราะ Doctor Ratio จะ up time ปาช็อคได้รัวๆ อี ห้า จะบวก level skill และ talent สอง level อันนี้ดีมีประโยชน์แต่ก็เป็นทางผ่านไป ซี หก อีกเหมือนกัน อี หก จะขยาย stack ของ ulti ขึ้น หนึ่ง และการปาช็อคจะสร้าง damage เพิ่มขึ้นอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ E นี้ถือว่าดีใช้ได้ แต่ถ้าเรามองในมุมมองของ อี หก แล้วมันก็ไม่ได้ peak ขนาดนั้นเลย แต่ก็ยังถือว่าเป็น E ที่ดีอยู่ดี ถ้าให้สรุปภาพรวมแล้ว Doctor Ratio มีกลุ่มดาวที่ดีเลย ใครอยากเปิดเพิ่มก็ไม่ได้แย่ ส่วนคนที่ไม่ได้เปิดก็ไม่ได้รู้สึกเสียดายอะไร ถ้าจะเปิดกาชาต่อขอให้โชคดีนะครับ ต่อมาคือความคุ้มค่า เนื่องจากมันเป็น Day one เนี่ยผมยังพูดอะไรมากไม่ได้ แต่ Doctor Ratio มี potential ที่จะติด meta ค้างฟ้ายาวๆแน่นอน เพราะ damage เดี่ยวนั้นไม่ธรรมดาเลยจริง แถม stat ยังปั้นง่ายอีก และยังทำผลงานได้ดีด้วยในอีกหลาย ๆ ทีม หัวข้อต่อมาคือการจัดทีม การจัดทีมเองก็ง่ายมาก ๆ เนื่องจากตัวละครไม่ได้เน้นทำ damage ใน turn ตัวเองทำให้การจัดทีมค่อนข้างหลากหลาย สามารถเล่นเป็น sub ดี พี เอส ให้กับทีมก็ยังได้ ตัวละคร feel เดียวกับ Topaz เลย จะได้เป็น main ดี พี เอส ก็ได้ เล่นเป็น sub ดี พี เอส ก็ดี เดี๋ยวผมจะยกทีมที่ผมเล่นแล้วผมรู้สึกชอบขึ้นมาแล้วกัน ทีมแรกคือฟูเฉียน คาร่า Doctor Ratio แล้วก็ Topaz ทีมนี้มีจุดเด่นคือมันตีต่อเนื่องกันรัวๆ นัมบี้จะบินชนบ่อยมาก แต่ว่าที่จริงแล้วคือนัมบี้ไม่ได้บิน นัมบี้คาบช็อคไปเคลี้ยงใส่ damage รวมทีมนี้ก็ไม่ได้แย่เลย ถ้าเกิดว่าใครมีตัวละครครบผมก็แนะนำให้ลอง เราอาจจะเปลี่ยนฟู่เฉียนเป็นตัวละครที่มี เราอาจจะเปลี่ยนฟู่เฉียนเป็นตัวละครช่วยชีวิตตัวอื่นก็ได้ เช่นลิงเอามาเพิ่มแปะ buff ให้คาร่าโดนตีบ่อยขึ้น หรือหัวหัวที่เอามาเติมพลังงานและ buff เอ ที เค ให้กับทีม ต่อมาคือทีม mono จินภาพ เนื่องจากผมไม่ได้มีตัวละครจินภาพครบทำให้ไม่มี footage มาให้ดู แต่ข้อดีหลักของทีมนี้ก็คือมันแรง ซึ่งตัวละครในทีมนี้ก็จะมีอยู่กง Dr. Ratio หลัวชา และก็เวล แต่ถ้าเกิดว่าใครอยากเปลี่ยนเวลเป็นเจ้ายนจันทราก็ได้ แต่ทีมนี้มันสดแต้มกันโหดอยู่แล้ว ผมเลยไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่ ข้อดีของทีมนี้อย่างคือมาติดกลางขังง่ายเนื่องจาก ulti ของเวลทำให้ Dr. Ratio สามารถใส่สีจิตภาพและคุ้มค่าขึ้นมาได้ แต่ถ้าจะพูดทุกทีมคลิปนี้คงยังยาวเป็นเดือนแน่นอน ผมเลยจะให้ format ไว้นำไปจัดทีมตามตัวละครที่มีได้เลยหนึ่งก็คือ Dr. Ratio สองคือตัวละคร ดี พี เอส ตัวที่ สอง สาม คือตัวละคร support และ สี่ คือตัวละครเอาชีวิตรอดไม่ว่าจะเป็นแทงค์หรือว่าเป็น healer ก็ตาม แล้วก็จบกันไปแล้วสำหรับคู่มือการเล่น Dr. Ratio ฉบับจัดเต็ม ยังไงนี่ก็ถือเป็นตัวละครฟรีที่ดีมากๆ ใครมีเพื่อนที่เลิกเล่นไปแล้วก็สามารถชวนกลับมา login เพื่อรับตัวละครนี้ไว้ก่อนได้ แล้วถ้าใครชอบคอนเทนต์แบบนี้ก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์ กด sub และกดกระดิ่งเพื่อที่จะไม่พลาดทุกคลิปและทุกไลฟ์ของช่องเรา ผมมีไลฟ์ทุกวันพุธถึงวันอาทิตย์ตั้งแต่สองทุ่มครึ่งเป็นต้นไป ไม่แน่ตอนนี้ผมอาจจะไลฟ์อยู่ก็ได้ ยังไงก็เข้ามาจอยๆกันได้ และผมยังมี Discord แล้ว ใครมีข้อสงสัยอะไรหรืออยากหาเพื่อนเล่นเกมก็เข้ามาจอยๆกันได้สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนละจ้า บ๊ายบาย